ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
คุณยุทธพิจิของเรานะครับส่งชื่อเรื่องมาเป็นสามเรื่องสั้นๆเลยนะกับชื่อเรื่องว่าของเขาแรงจริงๆ แล้วก็รอยสักอาถรรพ์แล้วก็สายแอร์แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับผีเก้อ ยังไงครับเรื่องนี้พี่ยุทธ
ก็เรื่องแรกนี่ เป็นเป็นเรื่องที่ผมสมัย หลายสิบปีก่อนนะก็ไปร้านถ่ายเอกสารก็เอาพวกหนังสือพวกอะไรไปถ่ายเอกสารอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความไปสมัยเด็กก่อนสมัยเด็กที่อยู่พิจิตรเนี่ยก็ชอบไปเล่นบ้านญาติคนนู้นญาติคนนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็บังเอิญเราไปเล่นบ้านของพี่ชายเป็นลูกของลุง ก็ไปเจอหนังสือ ตำตำรากรรมฐานของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำไง ก็เลยยืมเขามาอ่านก็
ครับ
มันจะมีพวกกายมนุษย์กายมนุษย์ละเอียดอะไรเงี้ยสิบแปดกายของเขาอะ
อืม
ตั้งสมาธิสัมมาอรหังสัมมาอรหังแล้วก็จินตนาการว่าเราถอดจิตไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้อะไรก็จินตนาการไปเรื่อยอะ
ครับ
ทีนี้ก็ไม่รู้จริงไม่จริงยังไงอะแต่ว่า ไอ้คราวที่ไปถ่ายเอกสารเนี่ย มันมีอะไรแปลกๆบางอย่างก็คือ พอเด็ก ร้านถ่ายเอกสารมา มาถามจะถ่ายอะไรบ้าง
อืม
เราก็เอี้ยวตัวไปจะล้วง เอาหนังสือ จากถุงที่เตรียมมา พอเอี้ยวไปปุ๊บเนี่ย มันมีอาการคล้ายๆกับ จิตหลุดอ่ะ
อืม
คือเหมือนกับถอดจิตออกมานอกร่างแล้วก็ เห็นพนักงานคนหนึ่งที่มีท่าทางแปลกๆก็คือเขานั่งเก้าอี้ แล้วก็เอาศีรษะพาดมาด้านหลังคล้ายๆคล้ายๆห้อยหัว
เฮ้ยหมายถึงว่าคอมันพับหักมาด้านหลังประมาณนั้น
ห้อยหัวลงมา ใช่ใช่ประมาณนั้นคล้ายๆว่าห้อยลงมาด้านหลังแล้วก็
อุ้ยอุ้ย เออ
สายตาจ้องมาทางเราแล้วก็สบตากันแบบสายตานิ่งๆเฉยๆและและอารมณ์อะไรความรู้สึกอ่ะ
เออ
คือเอ๊ะเด็กคนนี้เป็นใครว่ามามาหลายทีแล้วไม่เคยเห็นเลย
ครับ
คือผิวออกคล้ำๆๆหน่อยคล้ายๆว่าออกแนวผิวดำๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหน้าตาก็คมคายพอสมควร แล้วก็เอ๊ะ แล้วแล้วทำไมทำท่าแปลกๆแบบนั้นด้วย แล้วแล้วระหว่างนั้นเราก็เออช่างมันเดี๋ยวเอา ของถ่ายเอกสารดีกว่าพอคิดอย่างนี้ปุ๊บเหมือนกับกลับเข้าร่างใหม่แล้วก็ ไอ้เราก็เอาเอกสารให้เด็กไปถ่ายแล้วแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็หายไป
ครับ
ก็คือ เหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆกับเราเราฝันไปอะไรเงี้ยเราเราหลับแล้วก็ฝันไปอะ
เออเออ
ทีนี้เราก็มองไปรอบๆร้านก็ปรากฏว่าไปเจอนางกวักสีดำองค์หนึ่งที่อยู่บนหิ้งไง
ครับ
ก็เลยสงสัยว่าวิญญาณนี่มามาจากนางกวักนี่หรือเปล่า
ครับ
ทีนี้ ก็เลย เข้าใจว่าอ๋อไอ้บางทีคนทำมาค้าขายเนี่ยต้องมีของขลังอะไรบางอย่างที่ไอ้เนี่ย ที่เอาไว้เรียกลูกค้าอะไรเงี้ยแล้ว ร้านนี้ก็มีสาขาประมาณสามสี่สาขาด้วยกันอะ
อืม
แล้วเจ้าของร้านก็อายุไม่มากเลยประมาณยี่สิบกว่าๆ
ครับครับ
สวยด้วย เป็นผู้หญิงสวยด้วยแล้วก็แต่งตัวแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยโชว์เอวใส่เสื้อเอวลอยอะไรเงี้ยโชว์ แบบประมาณนั้นแล้วก็
อือ ๆ
แต่ว่าโดยทั่วไปทั่วไปก็ถือว่าเป็นคน อายุยังน้อยอยู่เลยแต่ว่ามีร้านถ่ายเอกสารสามสี่สามสี่แห่งด้วยกัน
เออ ครับ
ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อบางที คนทำมาค้าขายก็ต้องมีของของขลังสำหรับนำโชคด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ร้านนี้ เขาเขาแรงขนาดทำให้จิตเราหลุดออกไปจากจากร่างเลยอะ
อืม
ก็ถือว่าไอ้นี่ถือว่าของเขาขลังดีจริงๆเรื่องนี้ก็จบแค่เนี้ยครับ
ครับ พี่ยุทธผมถามนิดนึงเรื่องเนี้ย ถ้าคำว่าถอดจิตเนี่ย พี่ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย พี่เชื่อสักกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จากร้อยจากร้อย
อันนี้ก็ อืมน่าจะเชื่อทั้งร้อยแหละแต่ว่า
โอ้โอ้
แต่ว่ามันจะมี พระกรรมฐานท่านบอกว่ามันจะมีอาการอาการหลอนเขาเรียกว่า
อืม
จิตมันหลอกตัวเองอะไรประมาณเนี้ยทีนี้
อืม
วิธีที่เราจะเช็คว่ามันของจริงของปลอมก็คือต้องลองอ่านหนังสือดูอย่างเช่นที่ว่าหยิบหนังสือมาเล่มอย่างเช่นหนังสือไอ้ภาษาไทยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เปิดไปหน้าสักหน้าหนึ่งเรียกว่าหน้าที่ห้า
ครับ
ดูว่าหน้าที่ห้าเนี้ยบรรทัดแรกเขียนว่ายังไง
อืม
พอพออ่านปุ๊บเราก็กลับไปอ่านหยิบไอ้เล่มเนี้ยที่เรามีอยู่เนี้ยเปิดไปหน้าที่ห้าถ้ามันตรงกันก็แสดงว่าเออของจริงอะไรประมาณเนี้ยหรือต้องมีการทดสอบว่า
อืม ครับ
มันจริงหรือปลอมเพราะว่าส่วนใหญ่บางทีมันก็เป็นการหลอนตัวเองประสาทหลอนอะไรเงี้ย
อ๋อ เนี่ยที่ผมถามนะเพราะว่าผมเคยเป็นเพื่อนอันนี้เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยแล้วก็ อ่าไม่อยากให้ทุกคนเชื่อแต่ว่าลองผมต้องเล่าแบบสั้นๆให้ฟังคือพิยุทธที่ผมถามเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ที่เคยลองกับการถอดจิตเหมือนกันผมได้ เป็นเป็นมนต์บทหนึ่งที่เขาให้ทำอะนะอ่าเป็นเขาเรียกว่าให้ผมใส่ชุดแต่งชุดขาวเลยแล้วก็ก่อนที่จะทำการถอดจิตเนี่ย ก็ต้อง ฝากหัวใจมีคาถาบทหนึ่งฝากหัวใจกับไว้กับแม่ธรณีเวลาที่เราตกใจหรือเรากลัวเงี้ยเขาบอกว่ามันจะเขาจะดึงท่านจะดึงเรากลับมาผมก็เลยลองลองดูลองลองทำดู ก็ทำอยู่ที่บ้านตัวเองนะแต่ มันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ทุกทุกอย่างมันขาวมันมันโล่งไปหมดเลยนะที่เราเห็นนะตอนที่เราหลับตาอยู่แล้วเรารู้สึกว่าใจเรามันหายใจมันหวิวพิยุทธ ใจมันหวิวเลยนะ
เออจะมันวิววิวน่าจะเป็นลม
โอ้ใจหวิวมากเหมือนจะเป็นลมอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเรากลัวเราเรากลัวเรานึกถึงแบบคนที่เรารักอ่ะแม่เงี้ยน้องเงี้ยอะไรเงี้ย
อ่า
ปรากฏว่ามันถูกกระชากกลับมาแล้วเราก็ตื่นมา
อ๋อ
เออ
ก็ก็ใกล้ก็ใกล้ออกออกจากร่างนั่นแหละคือถ้าเลยจุดนี้ปุ๊บมันก็จะหลับไปหลับไปก็คล้ายๆเราฝันนี่แหละเออ
อ๋อเหรอ <chuckles> เออๆๆอืม ครับ ก็ที่เขาบอกนะ ที่ผมอยากลองทำเนี่ย เพราะว่าคนที่เขาให้ทำเขาบอกว่า เออ เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราแอบชอบใครสักคนหนึ่ง ผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ย เราถอดจิตไปหาเขา ไปเข้าไปในฝันเขา แล้วเราก็จะทำอะไรกับเขาก็ได้ อยากจะคุย อยากจะอะไรกับเขาแบบเนี้ย แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยแล้วเราก็แซวเขาว่าฝันถึงเราหรือเปล่า
เออ
เขาก็จะเขิน ๆ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มัน Amazing มัน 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 มันอยากเป็นอย่างนั้นไง
เออ
เราก็เลยอยากทำ
เออดีแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้อันตรอันตรายก็คือ
อืม อันตรายใช่ไหม?
โชคดีแล้วแหละที่ไม่ได้ทำแบบนั้นอ่ะเพราะว่า
อ้าว
ถ้าทำแบบนั้นอ่ะมันจะมีตัวอย่างอยู่ตัวอย่างหนึ่งมันมีเรื่องผีที่เขาไปเล่าไงบอกว่ามีสามเณรรูปหนึ่งที่สึก ที่ถอดจิตแล้วไปเมียแล้วก็ลูกสาวเจ้าของร้านทองอ่ะ
เออๆ
ก็เลยเป็นบ้าทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยเอาดีดีนะถ้าถ้าทำแบบนั้นเลยสงสัยจะจะบ้าบ้าบอๆแน่นอน
อ๋อ เหรอ อุ๊ย โอ้ ตายแล้ว เออ
นึกว่านึกว่าถอดแล้วไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แบบไอ้ไร้สาระอะไรเงี้ยเออแล้วมันอาจจะไม่มีอันตรายแต่ถ้าไปทำอะไรที่มันผิดศีลเงี้ย
คือ อือ ๆ ๆ
โอกาสที่จะบ้าก็ไม่สูง
<clears throat> คือเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่จริงอะนะ แต่เพียงแค่ว่าผมเคยเป็น
อืม
ผมเคยแค่จะทดสอบ จะลองดูแล้วมัน
อ๋ออ๋อ
อย่างที่บอกอะ มัน มันเกิดกลัวความกลัวก่อนแล้วก็ดึงกลับมาแค่นั้นเอง
อืม เออเออ เออถือถือว่าโชคดีมาก
เออ แล้วคาถา
ไม่งั้นไม่เออ
คาถาบท
ไม่งั้นผมได้บ้าไปแล้วนะ
เออ คาถาบทนี้ยาวมากเลยนะ เออยาวมากเลยนะ
อ๋อ
เออๆ
อืม
อ้าว โอเค อันนี้คือเรื่องแรกนะ แล้วก็ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่ สอง รอยสักอาถรรพ์
อันนี้เพิ่งเกิดเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคือ
ครับ
มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาอยู่แถวกาญจนบุรีเนี่ย
อืม
เขาเล่าให้ฟังว่าไอ้มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาไปสักกับหลวงพี่รูปหนึ่งอ่ะ
ครับ
ไปสักยันต์แล้ว ปรากฏว่าเขาจะลบรอยสักนี้ยังไงดีเราก็เลยเอ๊ะแปลกๆฮะเราก็เลยถามรายละเอียดว่า
อืม
อยู่ดีๆจะไปลบรอยสักทำไมเพราะว่า
เออ
สักไปแล้วยังสักไม่เสร็จอ่ะเออคล้ายๆสักต้องสักสามครั้งจึงจะเสร็จอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ทีนี้ เขาบอกว่าเขาไปทำบุญที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็ เขานั่งไปนั่งสมาธิคล้ายๆไปปฏิบัติธรรมสามวันเจ็ดวันอะไรประมาณนี้แหละ แล้วระหว่างที่เขานั่งสมาธิอ่ะเขาได้ยินเสียงกรี๊ด ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงมากรี๊ดอยู่ข้างหูเขาอ่ะ
อืม
เราก็เลยพอฟังนี่อ้าว แบบนี้มันผีสิงนี่หว่าแสดงว่าไอ้ไอ้พระที่สักนั้นมันเอาน้ำมันจากศพมาสักให้หรือเปล่า
เออ
ทีนี้เราก็เลยถามว่าอ้าวแล้วอยู่ดีๆไปสักกับหลวงพี่องค์นี้ทำไมก็บอกอ๋อหลวงพี่องค์เนี่ยท่านเคย แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูก็คือเสก ไอ้ใบไม้กลายเป็นแมลงแมลงภู่ขึ้นมาแบบหัวหน้าตาอะไรมาเนี่ย
อ๋อ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยแกเล่นกลแบบเบิ่มลูกโป่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ๆ
ก็บอกเออของจริงเขาทำอิทธิฤทธิ์อะไรทั้งหลายอย่างอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยไปไปมาๆก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่สักไม่สักเขาบอกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งวิดีโอคอลกับหลวงพี่เห็นหลวงพี่ใส่เสื้อผ้าก็เลยคิดว่า แกน่าจะทุศีลแล้วก็คือไม่ใช่พระดีแล้วอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยไม่ไม่อยากกระสักต่อ
เออ
ทีนี้ อ้าวแล้วถ้าเกิดผีมันเอาน้ำมันผีมาสักใส่ตัวแบบนี้แบบนี้ก็โดนผีสิงอะนี่
ครับ เออ
ก็เลย มาขอให้แก้ว่าจะแก้ยังไงดีก็เลยบอกเพื่อนที่เขา ศึกษาวิชาอาคมด้วยกันนะว่าลอง เสกคาถาทำน้ำมนต์ถอนบทถอนเสมาดูแล้ว เขาก็เป็นคนที่ชอบเล่นพระเครื่อง
อืม
สายหลวงปู่ศุขเลยเขาเป็นคนชัยนาทไง
ครับ
เอาพระเครื่องบอกให้เอาพระเครื่องที่ที่มีอยู่เนี่ยเอาแช่น้ำมนต์แล้วก็เสกคาถาลดน้ำมนต์ถอนให้
อืม
ทีนี้ก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาผมได้ไหมโอ้เออเดี๋ยวลองลดดูก่อนทำถ้าไม่หายเดี๋ยวค่อยผมก็จัดการ ปรากฏว่า ผ่านไปสองสองสองสามวัน ก็เลยถามว่าเออเป็นไงบ้าง
อืม
ก็บอกเออลดแล้วเขาหายเงียบไปเลยว่าสงสัยหายแล้วเออ
ครับ
เออนี่ก็เลยจบแค่เนี้ย
เออ เท่ากับว่า
คือบางทีบางทีเห็นเป็นพระนี่เราไว้ใจไม่ได้นะว่าพระดีพระไม่ดีอ่ะเพราะบางทีสักไปสักมาไม่รู้จะเอาอะไรมาสักให้เราเกิดเอาพวกน้ำมันพรายน้ำมันผีมาสักแล้วผีสิงเราอีก
อืม ๆ โอ้ใช่ อืม จะต้อง บางทีเรานะ บางที พวกเราเนี่ย หรือว่าคนที่เขาไป ไปดูดวงก็ดี หรือไปทำอะไร หรือไปสักยันต์ อย่างเงี้ย หรือไปลงบางอย่างกับ กับพระ บางทีต้องใช้คำว่า เราต้องใช้วิจารณญาณ แล้วก็แยกแยะให้ถูกด้วยนะว่า สิ่งที่พระท่านทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะ เออ
ใช่บางที
พระที่อุตริ หรือว่าพระที่มันมีกฎข้อห้ามของพระอยู่แล้วที่มัน มันจะอาบัติ กับการที่อุต
ใช่ใช่คือ อ่าห้ามทำใจสาวิชาต่าง
ถูกต้อง อุตริตนคือห้ามอวดตัวเองว่ามีวิชงวิชา อะไรแบบเนี้ย
ๆอ่า
เออ นะ ไม่ได้เลยนะ เออ ก็ต้อง ก็ต้องแบบ
ก็
ต้อง
ถ้าไอ้นี่ถ้าอยากสายมูก็ลองใช้วิชาอย่างที่ผมแนะนำไปก็ได้ก็คือ ทำน้ำเปล่าแล้วอธิษฐานขอบริโภคพุทธธรรมพระสงฆ์มาอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยแบบนี้ปลอดภัยกว่า
อืม ครับ
คือไม่มีโทษอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆถ้ามันไม่ได้ผลก็ไม่ไม่ไม่มีโทษอันตรายใดๆ คือดีกว่าไปแสวงหาอะไรที่มันแปลกๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเกิดเจอเจอดีก็ดีไปแต่ถ้าไม่ดีนี่ซวยเลย
ใช่ เนี่ย
แก้แก้ยากอีกอ่า
เนี่ยถึงบอกว่าบางคนนะที่ไปทำอะไรแบบเนี้ย ถ้า ถ้าเจอไม่ อ่า เขาเรียกว่า ถ้าไม่ใช่ของจริงอะนะ ผมต้องใช้คำว่าโชคดี โชคดีในที่นี้คือว่า อาจจะไม่ได้ มีผลกระทบต่อตัวเราเนี่ยมากขึ้น อาจจะเสียแค่เงินทองแค่นั้นเอง ถูกต้องไหม
ใช่
เออ มันไม่ได้เสียถึงอะไรบางอย่าง
คือ ไม่ดีไม่ร้ายอะไรอ่า
เออ แต่ถ้าไปเจอของจริงเลยอะ บางครั้งคุณนะ บางครั้งเขาอาจจะวางยาเรา ให้เราไปเรื่อย ๆ ไป ไปทำแบบนี้อยู่บ่อย ๆ บ่อย ๆ ครั้ง บ่อยครั้งนะ มันกลายเป็นว่าเราเสียทั้งเงิน เสียทั้ง โอ้
บางทีอาจเสียตัวด้วยอ่า
อาใช่ มันมากกว่านั้น
โอ้
อันนี้ต้อง ต้อง ต้องระมัดระวัง อย่างเห็นข่าวเยอะแยะมากมายเห็นเปล่า
ก็ ก็อันตรายอยู่อ่า
ใช่ นะครับ อ้าว
คืออ่า
อา เรามาพูดถึงเรื่องที่ สาม กันดีกว่า ผมสนใจเรื่องนี้มากครับพี่ พี่ยุทธ
ไอ้เรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องอ๋อเรื่องนี้เป็นเรื่องตลก
ผีผีเก้อ
คือมีเรื่องเล่าคนหนึ่งว่าเขาเป็นคนสายตาสั้นไง
ครับ
เป็นคนสายตาสั้นแล้วสมัยเป็นเด็กเนี่ย เพื่อนๆก็ชอบพาไปล่าท้าผีสมัยก่อนจะมีรายการเดอะช็อคของ ของกอมอะไรเงี้ยใช่แล้วก็
พี่ป๋อง ครับ
เด็กๆก็ ตอนโตคืนก็ไม่มีอะไรจะทำก็เลยไปวิ่งเล่นกันบ้างอะไรบ้าง
อืม
ไปหาเรื่องล่าท้าผีก็คือไปที่กำแพงวัดอะ
ครับ
ไปหาล่าท้าผีในวัดอะไรเงี้ย ทีนี้ระหว่างที่ไปกันด้วยกันสี่ห้าคนเนี่ย อยู่ดีๆเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยพาเขาวิ่ง แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีไม่บอกไม่กล่าวอะไร
เออ ครับ
คนนี้ก็ยืนงงอยู่เอ๊ะแล้ววิ่งทำไมเนี่ยหรือว่าไอ้นี่หรือว่า หลอกเรามาแล้ววิ่งหนีเราอะไรประมาณเนี้ย เขาก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นก็ค่อยๆคำทางแล้วก็เดินกลับบ้านไปเอง
ครับ อืม
พอรุ่งเช้ามาเนี่ยเขาไม่ได้ฟังว่าโอ้โหผีเต็มวัดหมดเลย
เออ
แต่ว่าเขาเป็นคนสายตาสั้นก็เลยมองไม่เห็นผีหรือว่าอาจจะเป็นเพราะไม่มีเซนส์ก็ไม่รู้
ครับ
ก็เลย ผีที่ตั้งใจมาหลอกกันเต็มวัดเนี่ยก็เลย เก้อเลยคือเหนื่อยเปล่าเลยคือตั้งใจมาหลอกแต่คนมองไม่เห็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกคนนึงก็บอกเขาก็เป็นคนสายตาสั้นเหมือนกันเขาอยู่เนี่ยเขาเห็นเงาลางๆคล้ายเงาคนเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกับไม่เห็นอะแล้วก็เอามือคลำๆข้างฝา
เออ ครับ
ผีก็ยื่นมือมาให้จับอีกเขาบอกว่าจับแล้วคล้ายๆกับมือคนแต่ว่าไม่รู้ว่ามือคนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยอ้าวแล้วแล้วแล้วผีลงทุนขนาดนี้แล้วคนมองไม่เห็นนี่มันจะอายไหม
อืม เออๆ ครับ
ก็เลย
เออ ๆ
มันมีมันเลยเรื่องอีกคนก็บอกว่า มันมีผีนอนขวางทางไงก็แกล้งมองเห็นเดินเหยียบผีไปเลยอะไรเงี้ยก็เลย
อืม เออ
ก็เลย เอ๊ะมันมันมันจะเขินไหมเวลามันมาหลอกเราแล้วเรามองไม่เห็นมันอะไรเงี้ย ก็เลยเรื่องนี้ก็เลยจบแค่นี้ครับ
อืม คือเรื่องเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องตลก คือตาผมเคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน เขาบอกว่ามันมีเด็กอยู่คนหนึ่งเหมือนกันที่กลัวผีมากเลยนะ เขากลัวผีเป็นเด็กวัดเนี่ยกลัวผีมากเลย แล้วทีเนี้ยหลวงตาท่านบอกว่าถ้าเอ็งไม่อยาก กลัวผีเนี่ยนะ สิ่งเดียวเลยคือว่า หลับตาอย่างเดียวคือจบ ไม่ต้องลืมตาขึ้นมา อ่าโอเค ไอเด็กคนเนี้ยเด็กวัดคนเนี้ยเขาก็ทำตาม แล้วก็ก็ไปนั่งตามหลวงพ่อเขาเนี่ยแหละ ปรากฏว่าเขาก็ได้ยินเสียงมาแล้ว เป็นเสียงหมาหอนเสียงอะไรเนี่ย เด็กกลัวไง เด็กวัดกลัวหลับตาเลยพิยุทธ หลับตาปีหลับตาตลอดเลย ผีมาแลบลิ้นปิ้นตาหลอก ควักไส้อะไรแบบให้เด็กกลัว เด็กมานั่งหลับตา จนผีเหนื่อยอ่ะ เออ จนผีเหนื่อย เออ มันเหนื่อยแล้วมันก็ไป คือไม่ไหวอ่ะ เออ มัน เนี่ยเขาบอกหลับตาถ้าเราไม่เห็นนะ
นะ ก็ มี
อืม
มีไอ้นี่สสมัยเป็นเด็กวัดเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เปิดประตูมา พอเปิดประตูมาเนี่ย ข้างประตูมันคล้ายๆเห็นมีพระองค์หนึ่งยืนอยู่แล้วตกใจเรามือตะปบที่บริเวณหน้าอกเนี่ย
เออ อืม
ตะปบปุ๊บพระหายเอาเอ้ยแล้วก็เลยคิดว่า อาไปที่เวลาเจอผีแล้วต่อยผีผีมันจะหายไปไหมอะไร
<chuckles>
ก็เลยเออก็
เออเออ
ก็
อ้าว
ผีก็เขินเหมือนกัน
คือบางทีนะ เราอาจจะฟังแบบเนี้ย เราอาจจะ ตลกเป็นเรื่องตลก แต่ว่าเหตุการณ์จริงมันไม่ตลกแบบนี้นะเพื่อนๆ
มันมันมันกลัว
เออ มันกลัว มันพอคนเรากลัวเนี่ย มันทำอะไรได้หลายอย่าง
ใช่ใช่
เออ ทำ
ก็มันมีมันมีเรื่องเล่าอยู่คนนึงบอกว่าไปท้าท้าผีตบอะไรเงี้ย
อืม <chuckles>
ผีก็เลยหลบเลยก็คือคล้ายๆว่าเพราะถ้าเราไม่กลัวมันมันจะกลัวเราแทนอะไรเงี้ย
อ๋อ นะ
ไอ้แล้วก็มี วันนั้นไปไปดูใน TikTok เจอเรื่องตลกอยู่เรื่องหนึ่งแต่ว่าไปหาไปหาฟังไม่เจอเขาบอกว่าผีมันมาหลอกเลยแค้นผี
อืม
ก็เลยจะฆ่าตัวตายเพื่อจะเอาเพื่อจะไปตบกับผีอ่ะ
โอ๊ย
ผีก็เลยมาช่วยเพราะว่าผีกลัวว่าจะตายไปแล้วมันจะไปตายไปอาละวาดเนี่ยผีมันช่วยไม่ให้ไม่ให้ตายอะไรเงี้ย
เออ
เออเออผีก็เป็นแปลกๆดีเหมือนกันนะ
โอ้มันต้อง เออมันต้อง มันต้องแค้นขนาดไหนถึงยอมตายไปตบกับผีอะ
ไปเออไปไปไปสู้กันในในโลกผีอะไรเงี้ย
เออ ๆๆ ครับ อาได้ครับพี่ยุทธ
อืม
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ สำหรับค่ำคืนนี้พี่ยุทธที่เอามาเล่าให้เราฟังนะ
ครับ ครับ
เหมือนเดิมครับ เป็นพี่ยุทธที่เป็นสายสั้นๆ แล้วก็ก่อนที่จะวางสายไปพี่ยุทธ ขอบคุณมาก ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วย มีอะไรฝากไว้ไหม ไว้ไหมพี่ยุทธ
เออก็ เรื่องเรื่องของ
อืม <clears throat>
ไอ้การสายมูอะไรเงี้ยบางทีมันก็ห้ามกันยากอ่ะ
ใช่
แต่ แต่ว่าผมมีวิธีอยู่วิธีหนึงที่สายมูที่มันน่าจะได้ผลดีก็คือเราพึ่งพระรัตนตรัยเนี่ย
อืม
อย่างน้อยๆก็ไม่เกิดโทษถ้ามันไม่ได้ผลขึ้นมา มันมีอยู่คนหนึ่งที่เขาใช้วิธี เบิกบุญไงก็คือจุดธูปหกบอกสิบหกดอกปากกลางแจ้ง
ครับ
อธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอเบิกบุญที่เคยทำมาทั่วทุกภพทุกชาติขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยด้วยเถิดอย่างเงี้ยก็ปักปุ๊บก็ถูกหวยประมาณเจ็ดงวดติดติดกันนะก็อันนี้ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่น่าลองแล้วก็น่าจะไม่เกิดโทษใดๆ
เออ ไม่ ไม่มีผลกระทบกับใครอะนะ
แต่ถือถือว่าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ได้ผลอย่างน้อยก็มันก็ไม่ได้ให้โทษอะไรรุนแรงมาก
เออๆ ถูก ใช่ เออ ได้ อ่า ลองทำดูนะเพราะมันไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับ
อืม อืม
พี่ยุทธขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ